สวัสดีครับ ผมฟลุ๊ค jungle Too นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเดินทางขึ้นไปเที่ยวหาท่านเพชรหน่อยนะครับ ก็คือผมไปเจอเขามานะ แล้วผมก็นัดกับเขาไว้นะครับว่า ผมจะขึ้นไปเที่ยวหาเขานะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ ไปกันเลยนะครับ ก็ผมก็เดินมาใกล้จะถึงแล้วนะทุกคน คือผมนัดกับท่านเอาไว้นะ เดินมาก็ใกล้ถึงจุดนัดพบเราแล้วนะทุกคน แดดออกแล้วนะทุกคน เสียงนกร้องนี่เพราะเลยนะทุกคน ท่านบอกผมว่าจะรอผมอยู่ข้างหน้านู่นนะอืมเหมือนเหมือนผมจะเจอท่านแล้วนะทุกคน นู่นนะครับ ก็คือท่านมารอผมแล้วนะ ผมได้นัดกับท่านเอาไว้นะครับ ก็จะขึ้นมาเที่ยวหาแกเฉยนะ ผมก็เอาของมาติดไม้ติดมือนิดหน่อยนะครับ อยู่ในกระเป๋านะทุกคน เราจะเข้าไปหาท่านเลยนะทุกคน ท่านเพชร สวัสดีครับ
ไปไงมาไงวะเนี่ย
เอาท่านนัดผมมา
เออนั่งก่อนมานั่งก่อน
เมื่อวานท่านนัดผมท่านนัดกับผมไว้แล้วไม่ใช่เหรอ
เออกูลืมไปเลยเพราะว่าเมื่อคืนฝนมันตกด้วยไงก่อนที่มึงกลับไปอ่ะ
แล้วเป็นไงท่าน
เออ
มาแล้วท่านเป็นไงท่านท่านกินข้าวยังครับ
เอออืมกินมาแล้วแหละ
นะครับผมก็เอาของมาให้ท่านอยู่นะอยู่ข้างในนะท่านกินนะครับ
อ๋อ อืม
นะ
คืออะไรวะ
นะท่าน
โอ้
เดี๋ยวท่านเอาไว้บรรเลงเองเลยนะ
เออเออ
แล้วเป็นไงบ้างช่วงนี้
ก็สบายดีแต่กูว่าช่วงเนี้ยพวกเพชฌฆาตมันน่ะเริ่มเริ่ม เล้าหรือแล้วกูอะนะ มันเริ่มมาแซะแซะทีละนิดละเออ
แล้วเดี๋ยวนี้พวกเพชฌฆาตก็เริ่มมาหาเรื่องท่านแล้วใช่ไหมครับ
เออไม่นี่มันจะเอาหัวไอ้ชัย เมื่อวานนี้กูไปคุยมามันเล่นตุกติกกับกูอยู่ตัวหนึ่งกูเรียกมันมาคุยดีๆมันไม่คุยกับกู
อืม
กูนี่เห็นหน้ามันแล้วกูงุดงิดจริงๆเลยไอ้ที่จะขาดตัวนะแสบสุดท้าย
ก็คือ เพชฌฆาตจะเอาหัวลุงชัยใช่ไหมลุง
เออ
อ๋อ
กูบอกมันว่ามึงจะเอาไปทำไม มันบอก มึงไม่ต้องยุ่ง มันบอก เอาหัวกูแทน กูบอกมึงยำได้มึงก็เข้ามาเอา เออ กูว่าแถวเนี้ยเพชฌฆาตมันก็มีอยู่มึงคอยดูดิ
ก็ต้อง
แถวนี้มันถิ่นเพชฌฆาตซะด้วยดิ
ก็ต้องระวังใช่ไหมท่าน
เออระวังหน่อยก็ดี
เพราะว่าช่วงนี้เพชฌฆาตก็อันตรายนะทุกคน
เออ
วันนี้อากาศดีนะท่านนะ
เอออากาศดีวันเนี้ย เมื่อคืนฝนตกหนักไงเช้านี้ก็โอ้แดดจ้าเลย
มีอากาศดีเลยนะทุกคน ก็ คือ ผมก็ขึ้นมาหาท่านก็คืออยาก จะถามนะว่าท่านโดนอะไรพวกนี้ไหมนะครับก็คือ
เออ
พวกเพชฌฆาตก็ตาม ตามรังควานพวกเขานะครับ
กูยังไม่อยากให้เพื่อนกูต้องเสียหัวหรอกกูบอกเลย ที่จะฆ่าพวกนี้ชอบเล่นตุกติกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะฟาดจะมาเนี่ย กูพูดแล้วไม่ฟัง ต้องใช้อยากลอง
แล้ว แล้วพวกพ่อเมาคีนี่ท่านเจอไหมครับ
เออช่วงนี้กูไม่เจอเลย ไม่รู้ว่าได้น่าจะอยู่ข้างล่างหมู่บ้านกันนั่นแหละ กูก็อยู่แถวป่าดิบชื้นป่าอันตราย เออ มึงจะไปดูน้ำหน่อยไหมอะเมื่อคืนฝนตกหนักโอ้โห
ไอ้บอลทำอะไรกู
นี่มึง มึงนี่แสบจริงๆเลยนะ หลบก่อนไอ้หนุ่ม นี่มึงจะเล่นอีกใช่ไหม
ได้
ทุกคน
มึงพูดดีๆไม่ฟัง
กูจะเอาหัวมึงแทน
มึงจะเอาที่กูก็ฟาดให้ไอ้นี่มึงเออ พูดดีๆก็ไม่ฟังสงสัยต้องเล่นกันแล้ว
มึงคิดว่ามึงแน่มากใช่ไหม
มึงมาขึ้นมา
เฮ้ย เฮ้ย นันเพชร โอ้ยทุกคน
มึง มาซะ
เฮ้ย
มึงวันหลังจะเจอกู
มึงนี่ มึงเล่นใหญ่นะไอ้นี่ ข้าหยุดเลยไอ้ห่า กูนี่ เห็นแบบนี้แล้วกูละงุนงิด
เฮ้ย
มึงเป็นไงบ้างมึงเป็นไรไหม
ผมไม่เป็นไรอะท่าน เอา
ดีแล้วมึงไม่เป็นไร ตัวเนี้ยไอ้เหี้ยไม่เหมือนตัวอื่นซะด้วยสิ เล่นแสบ เดี๋ยวกูโผล่ก่อน
เอา ท่าน ท่านไม่ทำอะไรกับเขา
กูเว้ย สงสัยมันอยากได้หัวไอ้ชัยแต่กูไม่ให้สงสัยมันคงจะเคือง เออ
มันไปแล้วท่าน
มันไปแล้ว เดี๋ยววันหลังมันบอกมันจะกลับมาเอาคืน มามันมา วันหลังกูไม่เล่นดีเลยแล้วด้วยเนี่ย
อืม
เออ
คือ
เอาทำกูเหนื่อยเหมือนกันนะเมื่อกี้นี่
เมื่อกี้มันบอกลุงว่าเมื่อวานมึงทำอะไรกู
เออ เมื่อวานไปเจอมันมา ก็ที่กูบอกมึงว่า
โอ้
มึงจะเอาหัวไอ้ชัยไปทำไมกูไปถามดีๆมึงไม่คุยดีๆกับกู
อ๋อก็คือ ก็คือเพชฌฆาตตอนนี้ใช่ไหมท่าน
เออ
อ๋อ คือเพชฌฆาตมาทำร้ายเลยนะทุกคนเข้ามาข้างหลังเลยนะ
อ่าตัวเนี้ยแต่กูจะบอกมึงให้
แล้วแบบ
มึงไปคนเดียวมาคนเดียวเนี่ยมึงระวังนะ เออ แล้วกูกินน้ำก่อนมึงกินไหมน้ำ
เฮ้ยท่านเอาเลยครับเดี๋ยวในกระเป๋าผมมีอยู่
เออ
คน อันตรายนะครับ อยู่ดีๆเพชฌฆาตวิ่งมาใส่ท่านเพชรผมเลยนะ
เออ
ดีนะครับว่าท่านเพชรผม เก่งอยู่นะทุกคน เพชฌฆาตทำอะไรไม่ได้เลยนะก็คือได้แค่ เข้าไปทำลายนะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะทุกคน
ดีนะเมื่อกี้กูไม่เป็นไร
คือ ผมว่าไอ้พวกนี้มัน
มันเล่นตุกมันเล่นตุกติ๊กไอ้พวกเนี้ยกูบอกมึงอยู่ระวัง
มันไม่เข็ดหรอกท่าน
ไอ้พวกนี้แม่งแสบ
นะทุกคน ก็คือ มันเล่นตุกติกนะทุกคนท่านเพชรบอกมานะ ก็คือ ผมดูแล้วมันไม่ยอมสักทีนะทุกคน ก็ไม่รู้นะว่ามันต้องการอะไรนะทุกคน กับลุงเพชรกับลุงกับลุงชัยนะครับ คือผมไม่รู้นะว่าพวกเพชฌฆาตต้องการอะไรนะ ถึงตาม ตาม ทำร้ายพวกท่านนะ
กูไม่สามารถบอกมึงได้หรอก
แล้วท่านจะเอาไงต่อเนี่ยท่าน
เดี๋ยวถึงเวลาที่กูอ่ะต้องกลับก่อนกูว่ากูต้องไปแล้ววะ
อ๋อ
แล้วมีดที่กูให้อะไรที่กูให้มึงไว้เนี่ยมึงเอาออกมาใช้นะเวลาเจอพวกเพชฌฆาตอ่ะ
ครับผม
มันช่วยมึงได้
เนี่ยมีดที่ลุงให้ผมอ่ะผมก็ติดตัวตลอดอ่ะ
เออดีแล้ว เวลามึงเจอพวกเพชฌฆาตเนี่ย มึงจะได้เอาออกมาป้องกันตัวมึงได้ ปกป้องตัวมึงไว้ในสิ่งอันตราย มึงจะเจออะไรก็ตามมึงสามารถใช้ได้ ใช้ได้หมด มึงไม่ต้องสนว่ามีดเนี่ยมันจะเป็นอะไร
อืม
มึงสนอย่างเดียวแค่ว่ามึงตัวมึงปลอดภัยนั่นก็พอ
ครับ
เออ
ลุง
เดี๋ยวกูเนี่ยกลับก่อนละ
โอเคครับลุง
กูไปก่อนน่ะ เออ
เดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่นะลุง
เออเออ
แล้วผมมาเที่ยวหาลุงใหม่นะครับ
เออ
นะทุกคน เดี๋ยวท่านเพชรก็จะเดินทางกลับแล้วนะทุกคน แล้วผมเอา ไว้เจอกับท่านใหม่นะ โอเคครับท่านท่านเพชรสวัสดีครับ
เออ
ท่านเพชรก็ได้ วาร์ปไปแล้วนะทุกคนเดินทางกลับไปแล้วนะ ผมก็ อยู่ไม่ได้แล้วทุกคน อันตรายนะครับแต่ดีนะ ที่ผม ผมใช้มีดของ ผมพกมีดของท่านเพชรตลอดเลยนะทุกคน คือมีมีดที่ท่านให้มาก็อุ่นใจเลยนะ แต่เมื่อกี้ที่ผมไม่ทันได้ออกมาใช้ก็คือท่านเพชรเคลียร์ได้นะทุกคน <coughs> คือท่านเพชรเขาเก่งอยู่แล้วนะ เขาไม่ใช่คนธรรมดาที่ ที่เราคิดก็เป็นได้นะทุกคน ผมก็ไม่รู้ชัดนะ แต่ผมว่าแกไม่ธรรมดานะทุกคน ตอนนี้อากาศก็เริ่ม มืดแล้วนะทุกคน เหมือนฝนจะตกนะ ผมต้องรีบเดินทางกลับแล้วนะทุกคน กลับคนเดียวก็ มีกลัวอยู่นะ แต่ว่าผมจะรีบเดินเลยนะทุกคน ต้องรีบเดินกลับเลยนะ นี่จะเป็นทางนะครับ เดี๋ยวไกลนะทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขอตัวเดินทางกลับกันนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยว ต้องขอตัว เดินทางกลับก่อนนะทุกคน ก็คือท่านเพชรก็ผมก็นัดเอาไว้กับเขาแล้วนะ ว่าเดี๋ยวรอบหน้าผมจะ ขึ้นไปเที่ยวหาเขานะ ผมก็คุยกับเขาไว้แล้วนะทุกคน โอเค ครับทุกคนผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ